วัสดีครับวันนี้หมอจะมาทำ CO2 เลเซอร์นะครับ ก็คือเป็นการจี้ไฝกระเนื้อติ่งเนื้อไฝหูดแล้วก็ขี้แมลงวันนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าเดินเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะให้ดูนะครับวิธีในการทำนะครับ ก่อนนี้เราได้มีการแปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่หมอเนี่ยจะเริ่มยิง CO2 เลเซอร์นะครับ การยิงพวกนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ ในเรื่องของความลึกนะครับ เพราะฉะนั้นหมอต้องเป็นคนที่กำหนดในเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วก็ต้องยิงให้แม่นยำคือตรงจุดที่เราต้องการที่จะเอาออกจริง ๆนะครับ เพื่อที่เราไม่ทำลายผิวบริเวณที่เราไม่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นหลังทำเสร็จอีกอย่างที่สำคัญก็คือการดูแลนะครับ จะต้องดูแลแผลในเรื่องการรอให้แผลเนี่ยตกสะเก็ดนะครับ การใช้ยาที่ให้ไปนะครับในการทานะครับ แล้วก็เลี่ยงพวกแสงแดดอย่าแค่แกะแผลเองนะครับ ที่สำคัญนะครับพยายามทากลุ่มพวกเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ที่สามารถทำให้ผิวเนี่ยหลุดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผิวกลับมาสีเรียบเนียนเป็นปกตินะครับ แนะนำนะครับ หลังทำ15 วันหลังจากแผลตกสะเก็ดเรียบร้อยแล้ว ถึงค่อยทาพวกกลุ่มเพิ่มในเรื่องของลดเม็ดสีแล้วก็เพิ่มเรื่องความขาวนะครับ